งัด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  สวัสดีค่ะมาจ้ามา มาดูของฝากกันนะคะ วันนี้นะคะ มีของฝากมาด้วย ถึงคุณเกษมโมกหอมนะคะ บ้านน้องปีใหม่นะคะ เป็นของฝากนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ แกะดูด้วยกันนะคะ ว่าข้างในนี้จะมีอะไรนะคะ โอ้ ว้าว อ๋อ รู้แล้ว จาก ของพี่แขกแน่ๆเลย พี่แขกเลลานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่แขกขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ ของฝากของเด็กๆนะคะ ของน้องเป้แล้วก็น้องโอ๊ตนะคะ เครื่องสำอางออร์แกนิกนะคะสำหรับเด็กนะคะ ป้ากระเป๋าสีชมพูอองตองคือเป็นตาหักแท้ โอ้ย คือมาเหมาะเจาะแท้พี่แขก มาได้เวลาคักเลย เพราะว่าวันที่สิบนี้นะคะ จะเป็นวันเกิดของน้องโอ๊ตนะคะสิบตุลานี้นะคะ เป็นวันเกิดของน้องโอ๊ตนะคะ โอ้เย่เย่เราก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องโอ๊ตเลยนะคะ นี่ว้าวเพิ่นสิได้ไปท่ากันพี่กันน้องเพิ่น บัดนี้ละถึกใจคักเลยค่ะนี่ไป เพิ่นก็สรรหาแต่แนวงามๆสวยๆมาให้ลูกสาวเพิ่นเนาะ พุ่นแนวท่าตาเหลี่ยมมองๆเอ้ยเนาะ คักคักคักมีทุกอย่างเลยค่ะลิปสติกนะคะ อันนี้สงสัยจะเป็นแป้งพับหรือเปล่า โอ้ยมีที่ทาตาด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่แขกขอบพระคุณแทนน้องเป้น้องโอ๊ตด้วยนะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวพังปีใหม่ของเรานะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ เออแล้วก็มีมีเอ่อพี่สุขใจด้วยนะคะ ส่งคะแนนมาสำหรับคะแนนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่สุขใจขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคะแนนที่ส่งมา ให้น้องเป้กับน้องโอ๊ตนะคะ ไปเลือกตอนแรกพี่สุขใจบอกว่าให้ไปเลือกเครื่องสำอางนะคะ พอดีว่าน้องๆได้แล้วนะคะ พี่สุขใจงั้นหนูขอ เอ่อเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะ ให้น้องเขาไปเลือกเอาเองนะคะ ว่าเขาชอบอะไรนะคะ เขาชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเป้กับน้องโอ๊ตไปเลือกเอาเองนะคะ ว่าเขาชอบแบบไหนเพราะว่าเครื่องสำอางเขาก็ได้แล้วเนาะได้จากพี่แขกแล้วนะคะ แขกไลลานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ ก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ก็ โอ้ยจะสิว่าจังใดดีล่ะ ใจใจ จ้าก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ วันนี้เรามาทำงานที่เพนียดนะคะวันแรกนะคะ ก็ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้เอาพี่ปีมาหรือเปล่า เพราะว่ากลัวว่าที่จะเต็มนะคะต้องรอดูก่อนนะคะถ้า ไม่มีคนเอามาหรือไม่มีช้างเชือกไหนมาก็จะไปเอาพี่ปีมาผูกนะคะ ตอนนี้เราดูดูแก้วตาทารักไปก่อนพูดอะพูดอะพูดอะแก้วตาจอมแก่นพะนะ แก้วตาจอมซุน บ่ห้องหาพี่นบบ่ ฮะ
แก้วแก้วอยากกินทุเรียนลูก
โอ้ย เดินวนอยู่เด้นี่พี่นบอยู่ไสโนพี่นบอยู่ไสโน
มาแล้ว
พี่นบทำไมยังไม่มาเอ่ยพะดา
ขอคะแนนพี่พี่
ฝั่งทางนี้นะคะก็มีเอ่อ มี
พรุ่งนี้วันเกิดพี่น้อง
นี่นะคะ
คุณได้โอ้โหอาบน้ำมาเลยค่ะพี่น้อง
ปลากระแยงนะคะปลากระแยงแล้วก็ ชายเลิฟนะคะมาแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้มาสี่เชือกแล้วนะคะน้องแก้วตาเพิ่นอยู่ไกลค่ะเพิ่นเลยได้มาก่อนหมู่เพื่อนมาแต่เช้าเลยแก้วตาส่วนพายชุมพลนะคะนู่นนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จังใดจังสิซุ่มใดนอ นู่นนะคะพายชุมพลนะคะ พายชุมพลของเรา ซุ่มไปบ่ได้ค่ะซุ่มไปบ่ได้
หายป่วยมานี่ หายาตลอด
เห็นแต่อัน ง่าขาวๆพุ่นละค่ะพายชุมพลพุ่น ฝั่งทางโน้นนะคะก็มีนะคะช้างชลามี มีเยอะนะคะฝั่งโน้นนะคะก็มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่สี่เชือกนะคะนี่ สี่เชือก มาดูแก้วตากันต่อแก้วตาทารัก
เด็กๆรอออเดอร์นะคะรอ ออเดอร์จากแม่แม่อยู่นะคะ
อ่อนแม่อ่อนแม่แล้วสาวแก้วของเงาอ่อนแม่แล้วค่ะ
ปลากระแยงค่ะปลากระแยง สวัสดีค่ะป้าต้อย
ปลากระแยงกินหญ้าเฉยแล้วพุ่น
สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
ปลากระแยง
เลิฟนะคะ
โอ้มาอยู่นี่คือสิมวนเนาะพูดอะพูดอะพูดอะ
ทำงานค่ะเป็นกำลังใจ
โอ้โอ้โห
น้องมิ้นค่ะน้องมิ้นดูแก้วนะคะน้องมิ้นดูแก้วนะคะ
ห่วยเลิบ เสียงเสาบ่ เลิบเสียงเสา <laughs> มาอยู่กับ ชายเลิฟนะคะ ลืมพี่แสนคุณบ่ฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่ปีของเราจะมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อ้วนมาถึงแล้วนะคะอ้วนมาแล้ว โอ้เพิ่นขั้นแห้งมาถึงเพิ่นกระถูใหญ่เลย โอ้
เอาหัวสิบล้อก็รถเกียร์หัวสุดกันใส่ต้นไม้ นี่ละต้นไม้ เอาหยาลงมันแดด เออขอสองพี่นะ เอาหัวเอาหัวเอาหัวชี้คนใส่กันเอาหัวที่โลด
อยู่วันนี้อยู่อยู่ใกล้น้องแก้วตานะคะ
ค่ะแม่น้อง
อ้วนของเรา อยู่ใกล้แก้วตานะคะก็ ใกล้ปลากระแยงด้วยปลากระแยงเป็นหูจักหลบอยู่ค่ะปลากระแยงว่า มาโหลดขับว่าสันปลากระแยงว่า
ว่าว่าก็ว่าหยาแค่แต่หอแม่เงี้ย เดี๋ยวเอาอ้อยห่อกลับเงี้ยเอา
พุดพุด
แม่นค่ะอยู่บ้านยายแล้วแม่กินหมด แม่แม่
เลิบเอ้ยเลิบหมูเขาคือสะอาดสะอ้านโตคือออกหลอกแท้ ลูกฝรั่ง ลูกฝรั่งลูกฝรั่งเนาะ เฮ้ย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 หยอกน้องเลือกหยอกน้องเลือก พูดพูดแก้วตาเดินหนีแล้วค่ะแก้วตาเดินหนีแล้ว
เขาอ้อยป้อนหนึ่งมาข้าวปลาทิ้งจากปีพ่อเก๊กแม่น้องว่า
เออเออพูดว่าหยอกกันกับพี่อะค่ะ เออกับแก้วตาไม่เป็นไรนะคะ ชิวๆค่ะกับแก้วตา
แต่ว่าคนนี้แค่ถือแค่แค่ ถือแค่แค่
แก้วไอ้แก้วมาเล่นน้ำพีนะแก้ว แก้วเอ้ยมาเล่นน้ำพีแน่ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ